ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงสมบัติของเมทริกซ์กันนะครับ ผมรวบรวมสมบัติของเมทริกซ์เนี่ยเอามาไว้ในหัวข้อนี้หัวข้อเดียวเลย แล้วก็กลั่นกรองเรียบเรียงให้จบใน 2 หน้านะครับ เดี๋ยวเริ่มมาคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสมบัติของการดำเนินการพื้นฐานของเมทริกซ์กันก่อน การดำเนินการพื้นฐานของเมทริกซ์เนี่ยก็จะมีการบวกการลบแล้วก็การคูณเนาะ แต่ทีนี้การคูณของเมทริกซ์เนี่ยมันจะมี 2 รูปแบบที่ไม่เหมือนกัน ก็คือการคูณด้วยค่าคงที่ แล้วก็การคูณด้วยเมทริกซ์เดี๋ยวผมขอเขียนไว้อย่างนี้ด้วยละกัน ก็คือเราจะมีคูณ 2 แบบนะครับ คูณด้วยค่าคงที่ แล้วก็คูณด้วยเมทริกซ์ ทีนี้สมบัติของการดำเนินการพวกนี้ถ้าจะสรุปให้ฟังสั้นๆ ง่ายๆเลยก็คือว่าในการบวกการลบแล้วก็การคูณด้วยค่าคงที่เนี่ยเมทริกซ์จะมีสมบัติเหมือนจำนวนจริงเลย แต่ว่าในการคูณด้วยเมทริกซ์เนี่ยเมทริกซ์จะไม่มีสมบัติการสลับที่การคูณแค่นั้นเอง ซึ่งตรงเนี้ยผมสรุปรายละเอียดเอาไว้ในตารางตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไปทีละตัวเลยละกันนะครับ เริ่มจากการบวกกันก่อนละกัน ในการบวกเมทริกซ์ก็สลับที่ได้เหมือนจำนวนจริงอะเนาะ a บวก b กับ b บวก a เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากัน ในการบวกจะเปลี่ยนกลุ่มได้ ถ้าผมมี a กับ b กับ c มาบวกกัน เราจะบวกตัวไหนก่อนตัวไหนหลังก็ได้ เอกลักษณ์การบวกของเมทริกซ์เราจะใช้เป็นเลข0ขีดเส้นใต้ตรงนี้ความหมายของมัน ก็คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิกทุกตัวเป็น0นะครับ อย่างเช่นผมมีเป็น 0 0 0 0 หรือว่าเป็น 0 0 0 0 0 0 0 0 0 แบบนี้ไป ก็คือเป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกทุกตัวเป็น0นะครับ เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์การบวกเนาะ เอามาบวกอะไรเนี่ยก็ได้เป็นตัวมันเอง แล้วก็ inverse การบวกของเมทริกซ์ก็จะเป็นลบของมันนะครับ แค่เปลี่ยนเครื่องหมายของทุกตัวแค่นั้นเอง ซึ่งพอเอามาบวกกันมันก็จะได้เป็นเมทริกซ์0ไป ก็อย่างที่บอกเนาะ ในการสมบัติการบวกของเมทริกซ์เนี่ยก็จะเหมือนกับจำนวนจริงเด๊ะเลย ในการคูณด้วยค่าคงที่ก็จะมีสมบัติเหมือนจำนวนจริงอีกเหมือนกัน ในการคูณด้วยค่าคงที่เนี่ยจะคูณจากข้างหน้าหรือคูณจากข้างหลังก็ได้ความหมายเหมือนกัน แต่โดยปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเขียนคูณจากข้างหลังนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเขียนเป็นคูณจากข้างหน้าเอา อย่างเช่นเหมือนกับเวลาเราเขียนเวลาเรามี2คูณ x อย่างเงี้ยเราก็จะเขียนเป็น 2x ไป เราจะไม่ค่อยเขียนเป็น x 2นะครับ แต่ว่ามันก็พอเข้าใจได้อยู่นะว่ามันก็คือ x คูณกับ2เมทริกซ์เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เวลาเขียนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอาค่าคงที่มาไว้ข้างหน้าเป็น k คูณ a ตรงนี้เอา สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเวลาเราเขียนเมทริกซ์เนี่ยเราจะใช้เป็นอักษรตัวใหญ่เนาะ แล้วก็ค่าคงที่จำนวนจริงเนี่ยเราจะใช้เป็นอักษรตัวเล็กเอา ในสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มแล้วก็การแจกแจงเนี่ยมันจะดูเยอะๆนิดนึง แต่ว่าเราก็แค่รู้ไว้ว่ามันมีสมบัติเหมือนจำนวนจริงก็พอนะครับ ถ้าผมมีค่าคงที่ 2 ตัวคูณกับเมทริกซ์ตัวหนึ่งเราจะเอาค่าคงที่ 2 ตัวมาคูณกันก่อน หรือจะเอาค่าคงที่คูณเข้าไปกับเมทริกซ์เนี่ยทีละตัวก็ได้ หรือถ้าผมมีค่าคงที่จะคูณกับเมทริกซ์2ตัว ผมจะเอาค่าคงที่ตัวนี้ไปคูณกับเมทริกซ์ตัวไหนก่อน หรือจะเอามาคูณกับผลลัพธ์ตอนท้ายก็ได้ ถ้าผมมีค่าคงที่คูณอยู่กับเมทริกซ์2ตัวบวกกันผมก็สามารถกระจายเข้าไปได้เหมือนกัน หรือถ้าผมมีค่าคงที่ 2 ตัวบวกกันคูณอยู่กับเมทริกซ์ตัวหนึ่งผมก็กระจายเมทริกซ์ตรงนี้เข้าไปได้อีกเหมือนกัน ก็เป็นสมบัติที่เหมือนเป็นจำนวนจริงก็มีนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องจำก็ได้อะไรที่ทำได้บนจำนวนจริง อะไรที่เราเคยทำมาเนี่ยเราก็ทำบนเมทริกซ์ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นการคูณด้วยค่าคงที่นะครับ แล้วก็ถ้าผมเอา 1 ไปคูณกับเมทริกซ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ได้เป็นตัวมันเองมาอยู่ดีเนาะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังตรงนี้ก็คือการคูณด้วยเมทริกซ์ การคูณด้วยเมทริกซ์สมบัติสำคัญของมันเลยก็คือว่าการคูณด้วยเมทริกซ์เนี่ยไม่มีสมบัติการสลับที่การคูณนะครับ AB กับ BA เนี่ยโดยทั่วไปมันจะไม่ได้ออกมาเท่ากัน ตรงนี้ผมไฮไลท์เอาไว้แล้ว ขอตีกรอบให้ด้วยละกันว่าเป็นสมบัติที่ต้องระวังนิดหนึ่งว่าเมทริกซ์คูณกันสลับที่กันไม่ได้นะครับ แต่ว่าสมบัติอื่นๆเนี่ยจะยังจริงอยู่นะ ก็คือว่ามันมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม ถ้าผมมี A กับ B กับ C คูณกัน ผมสามารถคูณตัวไหนก่อนตัวไหนหลังก็ได้ โดยที่เราห้ามสลับที่มันเฉยๆ อันนี้ถ้าผมมี A B C ผมก็เอา A กับ B มาคูณกันก่อนแล้วค่อยคูณ C หรือ B กับ C คูณกันก่อนแล้วค่อยคูณ A ก็ได้ คูณตัวไหนก่อนตัวไหนหลังก็ได้ แต่ว่าห้ามสลับที่แค่นั้นเอง แล้วเราก็มีสมบัติการแจกแจงหรือสมบัติการกระจายเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมมี C คูณกับ A บวก B ผมก็สามารถกระจาย C เข้าไปได้ หรือถ้าผมมี A บวก B คูณกับ C ผมก็สามารถกระจาย C ตรงนี้เข้าไปได้ ทีนี้ข้อควรระวังก็คือว่าเพราะว่าการคูณเนี่ยมันไม่มีสมบัติการสลับที่ถูกปะ ดังนั้น เวลาที่เรากระจายเข้าไปเนี่ยถ้าเดิมมันอยู่ข้างหน้า มันก็จะต้องไปอยู่ข้างหน้า อย่างเช่นถ้าผมมี C คูณกับ A บวก B พอผมกระจาย C เข้าไปเนี่ย C เดิมมันอยู่ข้างหน้าใช่ปะมันก็จะต้องไปอยู่ข้างหน้าทั้งคู่นะครับ ถ้า C กระจายเข้าไปจากข้างหลังเนี่ยก็จะกลายเป็น C ก็จะอยู่ข้างหลังทั้งคู่เนาะ หรือถ้าผมจะมองเป็นการดึงตัวร่วมนะครับ ถ้าเดิมสมมตินะผมมีเป็น A สมมติเป็นตัวอื่นบ้างละกัน สมมุติเป็น xy บวก xz อย่างนี้นะ xy บวก xz ผมสามารถดึงตัวร่วมก็คือ x ออกมาจากข้างหน้าได้นะครับ ก็จะกลายเป็น x คูณกับ y บวก z ไป เวลาดึงตัวร่วมเราก็สามารถดึงได้ ถ้ามันเดิมอยู่ข้างหน้า เราก็จะดึงมาแล้วอยู่ข้างหน้า ถ้ามันอยู่ข้างหลังอย่างเช่นเป็น xz บวก yz จริงๆเขียนใหม่อย่างนี้ดีกว่า เขียนเป็น yx บวก zx แล้วกันอะ ถ้าเดิม x อยู่ข้างหลัง ผมก็จะสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ แล้วก็ดึงออกมาข้างหลังนะครับ ก็จะกลายเป็น y บวก z แล้วก็คูณกับ x ที่เราดึงมาข้างหลัง ถ้าดึงมาข้างหน้าก็ต้องดึงมาข้างหน้าทั้งคู่ ถ้าดึงไปข้างหลังก็ต้องดึงไปข้างหลังทั้งคู่ ดังนั้นถ้าเราเจออะไรแบบนี้อย่างเช่น yx บวกด้วย xz ตรงเนี้ยเราจะดึงตัวร่วมไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะ ดึงตัวร่วมไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราดึงจากข้างหน้าเนี่ยเราต้องดึงมาข้างหน้าทั้งคู่ ถ้าเราดึงไปข้างหลังก็ต้องดึงไปข้างหลังทั้งคู่ อันเนี้ยสังเกตว่ามันมี x เป็นตัวร่วมก็จริง แต่ว่าอันนึงมันอยู่ข้างหลัง อันนึงมันอยู่ข้างหน้า มันก็เลยไม่สามารถจะดึงไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ดึงไปข้างหลังก็ไม่ได้ มันก็เลยไม่สามารถดึงตัวร่วมได้นะครับ ตรงเนี้ยบางทีต้องระวังนิดหนึ่งเวลาที่เราจะจัดรูปเมทริกซ์เนาะ เมทริกซ์การคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์เนี่ยก็มีเอกลักษณ์การคูณเหมือนกัน มันจะเป็นเราจะใช้เป็นตัว i ไป ตัว i อันนี้หน้าตาของมันก็คือจะเป็นเมทริกซ์ที่มี 1 อยู่ในเส้นทแยงมุมขาลง แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น 0 ไป อันนี้เป็น2คูณ2หรือ3คูณ3ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ไปนะครับ แล้วเมทริกซ์เนี่ยเราก็จะบางตัวก็จะสามารถหา inverse ได้ ถ้าเอาเมทริกซ์มาคูณกับ inverse มันก็จะได้เป็นเอกลักษณ์ไปเนาะ ทีนี้สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับว่าสำหรับเมทริกซ์เวลาเอามาคูณด้วยเอกลักษณ์หรือเอามาคูณด้วย inverse เนี่ยเป็นข้อยกเว้นกรณีหนึ่งมันจะมีข้อยกเว้นอยู่ไม่กี่กรณีนะที่มันสามารถเอามาสลับที่กันได้ a คูณกับ i พูดผิด i คูณกับ a กับ a คูณกับ i เนี่ยมันสลับที่กันได้ความหมายออกมาเหมือนกัน จะได้เป็น a ออกมาเท่ากัน หรือผมเอา a มาคูณกับ a inverse หรือว่าเอา a inverse มาคูณกับ a เนี่ยมันจะได้ออกมาเท่ากันได้เท่ากับออกมาเป็น <laughs> ได้ออกมาเท่ากันเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปรวบยอดของ สมบัติของการดำเนินการของเมทริกซ์นะครับสรุปง่ายๆสั้นๆ ก็คือว่าบวกลบคูณด้วยค่าคงที่เนี่ยสมบัติเหมือนจำนวนจริงเด๊ะเลย แล้วก็การคูณจะไม่มีสมบัติการสลับที่ ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะมีอะไรที่ต้องระวังรายละเอียดตรงนี้ปลีกย่อยนิดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้ผมต้องพูดตรงนี้นิดหนึ่งด้วยว่า สมบัติของการดำเนินการของเมทริกซ์เนี่ยมันจะเป็นจริงเมื่อมันสามารถดำเนินกันได้ มันสามารถดำเนินการกันได้ตามนิยามนะครับ อย่างเช่น a บวก b เท่ากับ b บวก a เอาเนี้ยความหมายของมันก็คือว่าเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เนี่ยมันต้องมีขนาดเท่ากัน มันถึงจะสามารถเอามาบวกกันได้นะครับ ถ้า A กับ B มันขนาดไม่เท่ากันเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเอามาบวกกันได้นะครับ